ก็ดูสิฮะ
ฮะ
ถ้าเลิกนี่รักประธานาธิบดีโอบามา
โอบามาไม่มี
จะมาออกที่ไหน
รายการออก
จะมาออกที่ไหน
ใช่
คุณปัญญาจะมาโฆษณาชิงร้อยได้ที่ไหนไม่มี
ใช่
เลิกไม่ได้ครับ
ไม่มีที่
เลดี้กาก้าจะมาเป็นตัวหลอกดาราที่ไหน
ใช่ฮะขอมาเป็นตัวหลอก
ไม่มี <laughs> แม้แต่ที่สำคัญนะฮะ
ครับ
คุณโน๊ตอุดม
เมื่อกี้นี้
จะไปโปรโมทเดี่ยวของเขาที่ไหน
ใช่ หมดเลยนะหมดทางทำมาหากินเลยนะฮะสำหรับพี่โน๊ตเนี่ย
ไม่มีเลยครับคุณโน๊ตพูดในเรื่องเล่าเช้านี้เลยนะครับว่าถ้าเลิกตี
ฮะ
10จะมีผลต่อชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่ง
อย่าเลิกเลิกไม่ได้ เพราะว่าถ้าแกเลิกแล้วผมไม่มีรายการจะไปออก ผมเนี่ยทำเดี่ยวก็ไปออกรายการตี
ใช่
10
ไม่มันเป็นยังไงเดี่ยวเก้าเนี่ย
ปีนี้มันครบ 16 ปีพอดี 16 ปีผมเห็นว่าเป็นเลขดีเหมือนแบบเลข 16 ปีแห่งความหลังเนี่ยแล้วก็จะรำลึกเดี่ยวหนึ่งจนถึงปัจจุบันว่ามันเป็นยังไง
เอามาตัดต่อรวมกันเนี่ยเหรอเอามุกเก่าๆ
เอามุกเก่าๆมาเล่าอีกรอบไม่ใช่
แต่เป็นเรื่องจริงที่ทุกเดี่ยวเขาต้องมานะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มาออกรายการเรายังไม่จบ
ยังไม่จบด้วยครับ
เราลืมถามเรื่องนี้ ว่าเขาจะเอามุกเก่าๆมาผสมกันหากินอีกครั้งหนึ่งหรือ
เปล่า
สงสัยจะไม่มีคนซื้อบัตรละคราวนี้
คิดมุกใหม่ไม่ทันเอาของเก่ามายำหรือเปล่า
สงสัยมากทำให้ทีมงานของเราบอกว่าไม่ได้ต้องถามคุณโน๊ตใหม่ไปออกคุณสรยุทธ์
ครับ
ต้องเชิญเขามาพูดใหม่ยูจะเอาของเก่ามาตัดต่อ
ขอฟังจากปากดีกว่า
ฟังเลย
มาเลย
มาป่ะวันนี้
อยู่ไหมอยู่ไหนละ
มาแล้วเชิญ
เชิญคุณโน๊ตอุดมแต้พานิชครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่โน๊ตอ้าวเชิญเชิญ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วลืมถามโน๊ตจริงๆว่าตกลงจะไปเอาของเก่ามายำใหญ่เขาเรียกแกงโหะ
โห
มาหากินใหม่
ถ้าเป็นส้มตำก็เป็นตำซั่วครับ
คือไอเดี่ยวนี่มันไม่เหมือนเพลงนะฮะเหมือนเพลงฮิตที่แบบจะเอาเพลงฮิตกลับมาร้องอีกรอบได้นะครับถ้าทำได้อย่างนั้นก็ดี
ตกลงไม่ใช่
เรื่องที่ฟังไปแล้วมันฟังใหม่ไม่ได้ใช่ไหมฮะหัวเราะซ้ำไม่ดีนะฮะ
แล้วมีตกลงพอออกไปอย่างนั้นมีคนซื้อบัตรไหมเนี่ย
อ๋อ
เปิด
feedback เป็นไงครับพี่
บัตรหมดแล้วครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ
หมดแล้วเหรอ บัตรฟรีเหลือไหมบัตรฟรี
วันนี้ผมมาขอขอบคุณรายการตี 10เลยนะครับที่นำสิริมงคลมาให้กับชีวิต
ทำไมเลยฮะ
ก็คือมาออกรายการตี 10
มันได้ผลจริงๆ
ขายหมดใน 10 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
กี่รอบนะฮะ
18 รอบครับ
18 รอบออกรายการตี 10เมื่อวันอังคารวันเสาร์ถัดมาเขาเปิดขายภายในกี่ชั่วโมงนะ
10 ชั่วโมงครับ
10 ชั่วโมง 18 รอบ
18 รอบครับ
หมดเกลี้ยง
เกลี้ยง
กี่ที่นั่งนะฮะ
60,000 ที่นั่งครับ
60,000 ที่นั่งครับ
ถือเป็นเลขมงคลนะครับขอบคุณรายการตี 10มาณที่นี้
10 ชั่วโมงตี 10นะฮะ
โอ้
อันนี้คือ
ที่ไหนเนี่ย
ห้างยังไม่เปิด
ห้างยังไม่เปิด
อันนี้รู้สึกจะเป็นเมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์เอกมัยหรือเปล่า
เมเจอร์นะฮะเมเจอร์
สักเมเจอร์หนึ่งอันนี้
ไอหมอนั่นจะตายไหมเนี่ยไอต้องเปิดเนี่ย
อันนี้รอเปิด
รอเปิด
โอ้โหกรูเลยฮะ
นี่
กรูกันเข้ามาเลยโอ้โหบันไดเลื่อนมันยังเลื่อนเร็วไม่ทันที่ใจมันอยากจะไปนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ดูแล้วเหมือนห้างไฟไหม้นะฮะ
ครับมันหนีไฟไหม้เหมือนกัน
มันหนีไฟไหม้นะครับเนี่ย
โอ้โห ออกเข้าไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์
โอ้
หนีไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์นี่ครับ
นี่คนรอเข้าห้างเพื่อมาจองบัตรเลยเพื่อมาซื้อบัตรเลย
มีลามไปลานจอดรถ
ตี 5:30ค่ะ รอบที่แล้วไป6 โมงมีคนมาตอนตี 4ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมาเร็วขึ้น
6 โมงเช้า
7:30ค่ะแอบเข้ามาทางเดินพนักงานนะคะ
น้ำตาจะไหลค่ะพี่
มาตั้งแต่ห้างเปิดยังซื้อไม่ทันเลย1,000
แค่หายใจไปสองรูปให้เขากดเลือกให้มีคนเอาไปแล้ว
มีคนเอาไปแล้ว
ตื่นตั้งแต่8 โมงเช้าได้บัตรตอน5:30เย็นตอนเย็น
ไม่ได้ เสียใจ หนูจะร้องไห้แล้วพี่หนูดีใจ
ที่หลังอ่ะเปิดให้มันเยอะกว่านี้นะสัก50 รอบยังไงก็รักยังไงก็รัก
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
กระแสแรงจริงๆนะฮะ
ครับ
60,000ที่นั่งหมดภายใน 10 ชั่วโมง
อันนี้ก็ต้องขอบคุณตี 10ก็มีส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เราก็ยัง
แต่นี่คือขายเร็วที่สุดตั้งแต่เดียว1จนถึงเดียว9หรือเปล่า
นี่ทำสถิติล่าสุดเลยนะฮะ
โอ้โห
โอ้
ถ้าไปดูอะไรกับคนคนนี้ เดี๋ยวนะมันมีอะไรนะมันมีบัตรเท่าไหร่นะ500
500 1,000 1,500 2,000 2,500 บาทอะไรเงี้ย
2,000 2,500นี้นั่งใกล้สุดเหรอ
ใช่
ใกล้
ผมสงสัยมา 8 ปีแล้ว
ครับ
เวลาไปดูเดี่ยวเนี่ยทำไมต้องไปนั่งดูมันใกล้ๆก็คนเดียวยืนอะ แล้วคนเดียวเล่า300ก็ได้ยิน
ผมว่ารายการนี้ควรจะเลิกไปได้แล้ว
ผมสงสัยมา 8 ปีแล้ว
ครับ
เวลาไปดูเดี่ยวเนี่ยทำไมต้องไปนั่งดูมันใกล้ๆก็คนเดียวยืนอะ แล้วคนเดียวเล่า300ก็ได้ยิน
ผมว่ารายการนี้ควรจะเลิกไปได้แล้ว
เดี๋ยวดิ
เวลาแล้วล่ะ
มึงเพิ่งโวยวายเขาเองว่าอย่าเลิก
อำลานะครับอำลา
เดี๋ยว
สุดท้าย
เดี๋ยว10พี่จะไปออกรายการอื่นแล้วเหรอ ไม่ได้เดี๋ยว10มันต้องตี 10มันเลขเดียวกัน โอ้โห
แต่จริงๆนะพอดูใกล้แล้วได้อารมณ์
ใช่ครับบางทีได้เห็น
สิว
ขนจมูกและนิดๆนะฮะ
อะไรเงี้ย แล้วก็ไปกินอะไรของเขาก็ไม่รู้จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันกินอะไรของมัน
ไอ้ยาแก้ไออะไร
เล่นไปนานๆคอมันเจ็บอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้จะมีอะไรเล็ก ๆ ให้เขาดูอีกไหมเพื่อเขาจะได้ซื้อ 2,500 ให้ได้เดี่ยว10อ่ะ
ตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยฮะ
แต่จริงๆพี่เวลาเห็นพี่กินยาแก้ไอบนเวทีอยากกินมั่งจริงนะแจกให้คนดูกินบ้างได้ไหม
ผมไม่รู้ทีหลัง
ไอเดียนี่ดีนะ แจกยาแก้ไออะนะ
หัวเราะมากอาจจะเจ็บคอไง
ซื้อไอเดียเฮ้ยแต่คนนี้เขาเชื่อถืออะไรได้บ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้เลย มันพูดอะไรอย่าไป
มันพูดอะไรแบบว่าเรากลัวมันมากเลยเนี่ย
นี่ต้องรื้ออีกหลายปีเนี่ยกว่าจะได้คืนมัน
โอบามาจะมาออกตี 10
เพอเจอ
เพอเจอ
เดี๋ยวนี้กระแสรายการเรามันแรง
อ๋อแต่กระแสรายการแรงมันมีกระแสหนึ่งตอนนี้ครับกระแส planking เนี่ยครับ
planking แรงมาก
แพงกุ้งอะไรเนี่ยเขาทำกันมาทุกรายการเลยคุณวิทยวัฒน์รู้ไหมครับ
เล่นกันทุกรายการ
รายการเดียวที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยคือคุณวิทยวัฒน์เนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ
ใครอยากเห็นวิทยวัฒน์
สงสัยต้องทำแล้วล่ะ
คือทีมงานบอกว่าคุณวิทยวัฒน์นี่เป็นคนที่แบบว่ารังเกียจการ planking อย่างมากรู้สึกว่าเป็นเรื่องไร้สาระ
เขามองว่าไร้สาระ
ไร้สาระ
เดี๋ยวอย่าไปพูดแทนนะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนเหมือนผมให้ถามเขาเองดีกว่า
ทำไมครับรู้สึกไงกับ planking ครับ
มันอะไรกันนักกันหนา พระไปยุ่งกับสีกาเขายังไม่ทำอะไรเลย แล้วพระไปทำ planking นิดเดียวต้องตามจับมันให้ได้เหรอ
โอ้เดือดร้อนเดือดร้อนกัน
หน้าหนึ่งเลยนะ
เดือดร้อนไปหมดเลย
ลงหน้าหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นกระแสนะครับทีนี้ผมมองว่าตอนนี้ก็คงจะซาแล้วนะฮะก็คือเรียกว่าทำกันมาทุกรายการนักแสดงก็ทำกันมาเกือบทุกคน
ครับ
ขาดอยู่คนเดียวในประเทศไทยเนี่ยนะครับอ่ะขอสักหน่อยเลยครับ ปุ้ยเคลียร์
เคลียร์ที่หน่อยเคลียร์ที่หน่อย ออกเลยออกเลย มา
มีให้เลือกมีให้เลือกกับพรมผืนนี้ซึ่งใช้มาตั้งแต่4 ทุ่มสแควร์
ไม่เคยซักเลย
เน่าอ่ะพรมเน่าบนนี้หรือบนคือ
นู่นเลยเหรอ โอ้โห เอาต้องอันนี้แล้วกันอันนี้
อ่ะวันนี้ละกล้องกว้างมาหน่อยนี่เลย
แข็งแรง
planking ต้องแนวนอนไปอย่างนี้ครับ
ทำไงอ่ะ
ไม่ทำไงนอนราบไปทำตัวแข็งแข็ง
แข็งฮะ
ลองสักครั้งหนึ่ง
มือแนบด้านข้างนะฮะ
โตรงๆขาตรงๆครับมือแนบ
โอ้มันเหมือนจะเหมือน มือต้องออกมาด้านข้างแนบอย่างนี้ครับ
ปรบมือ
ปรบมือค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ก่อนครับ
ทำค้างไว้ก่อนนะครับทำค้างไว้ก่อน
วันนี้ครับเรามาคุยกันสองคนนะครับ
ครับทำค้างไว้
เราดีใจมากเลยครับที่ได้มา ในงาน เรียกว่าเป็นเทปสืบชะตาของ สืบชะตาต่ออายุของรายการตี 10นะครับแล้ววันนี้
เราไม่มีนอนลง
คุณวิทยวัฒน์นะครับแทนที่จะไปสะเดาะเคราะห์ที่วัด
ครับ
ก็มาแกล้งตายในตัวเองเดี๋ยวอยู่ไปก่อนนะครับ และเพื่อการให้พิธีศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าเขามีการเจิม
นิดนึง
ก็คือนี่เหมือนกันเวลาคนไทยเรามีเคราะห์
ครับ
ไปนอนแกล้งตายในโรง
ครับ
อันนี้รายการ
โอ้แสดงว่าไม่ไหวจริงเนี่ย โอ้แม่ นี่กำลังจะจับเวลาทำ
เราจะจับเวลาเพราะมันเป็นสถิติ สรุปว่ารายการนี้พ้นเคราะห์แล้วนะครับเพราะว่า
ได้สะเดาะเรียบร้อย
สะเดาะเคราะห์ไปแล้วด้วยการแกล้งตายในรายการ
ครับ
ต่อไปตัวกาลกินีก็อย่าพูดอะไรออกมาอีก
ผมก็ควรจะ
ถ้ามันพูดอะไรไม่ดีอีกก็ปลดมันไปคนเดียว
นะ
ผมก็ยังว่างอยู่ครับ